พี่น้องครับล่าสุดนะครับแม่ติ๋มกุสุมานะครับก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึง2ผู้บริหารนะครับโพสต์ถึงบอสโจแบบนี้นะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นครับ ล่าสุดนะครับวันปิดฤดูกาลของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับวันที่31พฤษภาคมนะครับก็จบลงอย่างยิ่งใหญ่อลังการถือว่าเดินทางมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาถึงปิดฤดูกาลเนี่ยเขาทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ ท่ามกลางกระแสชื่นชมนะครับทั้งวงการเลยว่า นี่คือหมอลำน้องใหม่ที่ถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งวงนะครับพร้อมกับคิวงาน 120 คิวงานถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับพี่น้องแล้วก็หลังจากจบฤดูกาลหลังจากจบงานเมื่อคืนแล้วนะครับก็มีศิลปินหลายๆท่านได้ออกมาประกาศครับไม่ไปต่อหรือประกาศอำลา วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนื่องจากว่าทางสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย เป็นฤดูกาลแรกเขาก็ไม่ได้มีสัญญา ผูกมัดกับทางศิลปินใดๆเลยเป็นสัญญาใจล้วนๆเลยนะครับและศิลปินหนึ่งท่านนะครับที่ประกาศแล้วล่าสุดว่าไม่ไปต่อกับทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นก็คือแม่ติ๋มกุสุมานะครับผม ล่าสุดนะครับแม่ติ๋มกุสุมาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับก่อนหน้านี้มีคลิปของแม่ติ๋มกุสุมาเนี่ยก็ได้ เป็น อัดคลิปนะครับกับน้องก้อยกับน้องฮักแพงอันนี้ก็เป็นคลิปเรียกน้ำตาเหมือนกัน น้องทั้งสองคนก็ได้มาไหว้อำลาแม่ติ๋มนะครับผมล่าสุดหลังจากนั้นแม่ติ๋มกุสุมานะครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับจากใจแม่ติ๋มก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบอสโจซ้อนุชแม่สุภาพและเฮียหน่อยและทีมงาน ผู้บริหารสาวน้อยทุกๆคน ที่ให้โอกาสแม่ติ๋มได้ยืนบนเวทีอันสูงเกียรติ ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์ จนมาถึงวันปิดฤดูกาลในวันนี้ ระยะเวลา 4 ปีเต็ม และเป็นทั้งวันที่ครบสัญญา กับทางต้นสังกัดพอดี แม่ติ๋มถือโอกาสนี้ขอลาลงกับทางบอสโจและเฮียหน่อยอย่างเป็นทางการ และขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะคะที่คอยสนับสนุนและ support แม่ติ๋ม เป็นระยะเวลา 4 ปีเต็มนะครับแม่ติ๋มก็ได้โพสต์ ภาพนะครับพร้อมกับแคปชั่นเนาะที่ได้มี ภาพถ่ายกับทางบอสโจและเฮียหน่อยนะครับพี่น้องครับสรุปก็คือแม่ติ๋มก็ได้ประกาศอำลา ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าแม่ติ๋มเนี่ย จะ ไปซบวงไหนนะครับ ก็เชื่อว่ามีแฟนคลับ FC ยังคงติดตามแม่ติ๋มเหมือนเดิมนะครับผมล่าสุดนะครับบอสโจก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวนะครับ2โพสต์เหมือนกันนะครับพี่น้องครับหลังจากที่มีศิลปินเนี่ยออกมาประกาศอำลากันแล้วหลายๆท่านเนาะ โพสต์แรกนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วเนาะบอสโจก็บอกว่าขอบคุณสมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยวง2นะครับลูกทีมทุกๆคนที่ร่วมสร้างผลงานมาด้วยกันนะครับจากวันเปิดฤดูกาลจนถึงวันปิดฤดูกาลเนี่ย คนไหนอยู่ต่อ พร้อมสู้ไปกับพ่อกับเฮียเนี่ย ก็มาลุยกัน สักวันเราต้องปัง พ่อบ่ปล่อยให้น้อยหนาดอก ทุกอย่างมันต้องมีวันเวลาของมัน เฮาเป็นหมอลำปีแรก สร้างผลงานได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ120 กว่าคิวงาน ที่แสดงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเก่งมากๆทุกคนสู้มาก ส่วนคนที่ล่าลง บ่ได้ไปต่อกับพ่อกับเฮียกับวง พ่อโจ ขออำนวยอวยพรให้เจริญเติบโต อย่างที่ตั้งใจหวังนะลูกๆไม่มีใครติดค้างคาใจสักคน โชคดีมีชัยขอให้สำเร็จ ถ้าบ่สมหวัง อยากกลับมาพ่อก็ยินดีต้อนรับเสมอ ฮักแพงลูกๆทุกคน ยินดีกับการเติบโตของลูกๆให้กำลังใจคนที่อยู่ต่อ และกับพ่อจะผลักดันเต็มที่ สร้างผลงานสร้างเงินสร้างศิลปะวัฒนธรรมไปด้วยกันฤดูกาลหน้าจัดเต็มบอสโจว่าจังสี่ครับพร้อมกับอีกหนึ่งโพสต์นะครับก็บอกว่า อีกหนึ่งโพสต์นะครับนี่บอสโจบอกว่าหมอลำปีแรกนะครับบ่ได้มีสัญญา ก็คือเป็นสัญญาใจมีเพียงสัญญาใจ และ ดูใจกัน ไผอยู่กับฝากแฟนๆ FC ซอยยู่ซอยดันไปให้เขาให้ถึงฟังฝัน ไผบ่อยู่ กะ ขอให้ไปเจริญงดงามเพราะถือว่าท่านได้ทำหน้าที่จนจบฤดูกาล ชื่นชมลูกๆทุกคนที่อยู่จนจบจนถึงวันปิดฤดูกาล ส่วนตำแหน่งที่ว่างหัวหน้าผู้บริหารเขาบ่ปล่อยให้ว่างบ่ปล่อยให้วงห่าง บ่ปล่อยให้วง ด้อยดอก เก่าไปไม่มาวิถีหมอลำวัฏจักรหมอลำให้กำลังใจกันดีที่สุดรอชมผลงานฤดูกาลหน้าได้เลย ใครจะมาทำหน้าที่ตำแหน่งอะไร ผมว่าสนุกตื่นเต้นน่าติดตามแน่นอนสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม ล่าสุดบอสโจก็ได้ออกมาเนาะพี่น้องครับ หลังจากจบฤดูกาลกะได้มาเว้าถึงนี่แหละครับว่าในปีแรกนะครับ ทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมเพิ่นกะได้มีเพียงสัญญาใจเท่านั้นพี่น้องครับบ่ได้มีสัญญาผูกมัดกับศิลปินคนใดเลย ส่วนแม่ติ๋มนะครับ แม่ติ๋มก็สัญญาน่าจะเป็นสัญญา 4 ปีเนาะแล้วก็จบสัญญาแล้วพอดีในมื้อนี้ว่าซั่นครับ แล้วก็ถือว่าจบฤดูกาลของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่ติ๋มกุสุมานะครับ ก็ได้ออกมาประกาศว่าขอลาลงนะครับ และบ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นอีกศิลปินหนึ่งท่านนะครับ ที่น่าชื่นชมนะครับผมอยู่จนจบฤดูกาลอยู่จนจบงานจริง ๆ นะครับบ่ว่าแม่ติ๋มจะไปอยู่ไสก็เชื่อว่า FC แฟนคลับของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับกะยังคงติดตามให้กำลังใจแม่ติ๋มแบบนี้ตลอดไปพี่น้องครับนั่นล่ะครับอ่ะก็ต้องมารอเบิ่งกันต่อไปนะครับ ว่าแม่ติ๋มเพิ่นจะไปอยู่กับวงใดนะครับเชื่อว่าต้องปังแน่นอนนะครับ รอประกาศอย่างเป็นทางการจากทางแม่ติ๋มนะครับ ว่าจะใส่นามสกุลจากบ้านใดจากค่ายใดจากวงใดนะครับ แล้วก็มาจับตากันต่อไปนะครับ ว่าจะมีศิลปินท่านใดนะครับ จะมีศิลปินท่านใดประกาศลงจากสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกบอนะครับ ที่หลักๆก็มีนางเอกหลักนางเอกก้อยชาลินี มีแม่ติ๋มแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่ามีไผประกาศลงแน่ และกะต้องมารอเบิ่งกันนะครับ ว่าจะมีใครประกาศมาอยู่สังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์อันนี้ต้องมีมาใหม่หลายท่านแน่นอนครับผมเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ต่อและก็ทั้งที่ประกาศอำลาวงไปขอให้ทุกๆท่านนะครับ ประสบความสำเร็จดังใจหวังนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองบ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ขอให้มีแฟนคลับฮักหลายๆนะครับผมและก็ขออวยพรให้ทั้งผู้บริหารทั้งสองท่านบ่ว่าสิเป็นบอสโจและเฮียหน่อยนะครับ ก็ขอให้ฤดูกาลที่ 2 ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ขอให้คิวงาน 200 คิวงาน up นะครับ หลังจากฤดูกาลแรกปาไป 120 กว่า โอ้โห ถือว่าบ่ธรรมดา กระแสตอบรับดีมากนะครับ และเชื่อว่าฤดูกาล 2 ต้องปังกว่านี้แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ